ว่านงาช้าง ว่านมหานิยม ต้นไม้มงคล ฟอกอากาศ ร่ำรวย สมุนไพรโบราณ ช่วยรักษาโรค บำรุงร่างกาย โดยเฉพาะผู้หญิง แถมใช้ป้องกันภัยร้ายทั้งมวล สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็ได้นำความรู้รอบบ้านเกี่ยวกับต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่ง มาให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้เห็นเจ้าต้นไม้รูปร่างแปลกๆ ลำต้นเรียวโค้ง ดูไปคล้ายๆหอกหรืองาช้างกันใช่ไหมคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าต้นไม้ต้นนี้ถือเป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกติดบ้านไว้ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้หญิงยิ่งต้องมีไว้ เอ แล้วมันคืออะไรล่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องของเรานะคะว่านงาช้างหรือว่านงูจัดว่าเป็นว่านมหานิยมและถือเป็นไม้มงคลประดับบ้าน คนโบราณมีความเชื่อว่าหากใครปลูกไว้ในบ้านจะช่วยป้องกันภัยทั้งมวล อีกทั้งมีไว้ป้องกันคุณไสยและมนต์ดำ บางคนก็มีความเชื่อว่าว่านงาช้างมีสรรพคุณอยู่ยงคงกระพันยิงฟันไม่เข้าอีกทั้งทางด้านโชคลาภก็ถือว่าดีมากๆค่ะ หากใครมีไว้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมต้องได้โชคได้ลาภ อีกทั้งช่วยหนุนนำให้การทำมาค้าขายคล่องตัวร่ำรวยทำให้มีกำไรตลอดทั้งปี กิจการเจริญรุ่งเรืองและเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังเป็นว่านฟอกอากาศกรองอากาศให้ออกซิเจนในเวลากลางคืนทำให้อากาศบริสุทธิ์ช่วยกำจัดสารพิษในอากาศได้อย่างดีเยี่ยม ว่านงาช้างนิยมปลูกเป็นไม้ประดับทั้งปลูกในกระถางและปลูกในแปลงจัดสวน ทั้งนี้อาจปลูกประดับแบบลำต้นตั้งตรงตามธรรมชาติหรือดัดบิดเป็นเกลียวพันหลายต้นเข้าด้วยกัน ว่านงาช้างเป็นไม้ล้มลุกตระกูลเดียวกับต้นลิ้นมังกร มีถิ่นกำเนิดทางแอฟริกาใต้ ถือเป็นไม้มงคล ปลูกง่ายอยู่ได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง ลำต้นของว่านงาช้างจะมีลำต้นแท้อยู่ใต้ดิน เป็นเง่าที่แตกแยกออกเป็นแง่ง คล้ายเง่าข่า ใบว่านงาช้าง โดยทั่วไปผู้คนจะเข้าใจว่าเป็นว่านที่ไม่มีใบ แต่ในทางวิชาการแล้ว ลำต้นเทียมที่เป็นลำทรงกลมสีเขียว นั่นก็คือใบนั่นเองค่ะ ส่วนดอกว่านงาช้างจะแทงออกจากเหง้า มีลักษณะออกเป็นช่อที่ประกอบด้วยดอกสีขาวเป็นชั้นๆตามความสูงของช่อดอก ดอกจะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ลักษณะเด่นของว่านงาช้างอีกอย่างคือ หอมได้ทนนาน ดอกก็อยู่ทนนาน จึงเหมาะที่จะปลูกบริเวณบ้านหรือในบ้าน และออกดอกปีละครั้งในฤดูหนาว ผลมีลักษณะกลม ขนาดเล็ก เมื่อสุกจัดจะมีสีแดง ว่านงาช้างมีอยู่ด้วยกันสองชนิดคือ หนึ่ง ว่านงาช้างเขียวหรือหอกสุรการ คือชนิดใบสีเขียวล้วนตลอดใบ และมีร่องตามแนวความยาวใบ ว่านงาช้างลาย หอกสุรโกฏ คือชนิดใบสีเขียวและมีลายสีเขียวอมดำเป็นปล้องๆ ตลอดความยาวของใบ นอกจากนั้นยังเป็นสมุนไพรไทยที่ใช้ตามภูมิปัญญาพื้นบ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีสรรพคุณทางยาคือ หนึ่ง ส่วนเหง้าหรือหัว และใบ ลำต้นเทียม สามารถนำมาต้มน้ำดื่ม มีรสขมเล็กน้อย ใช้เป็นยาบำรุงโลหิต ช่วยการอยู่ไฟของสตรีหลังคลอด ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็ว อีกทั้งใช้เป็นยาขับปัสสาวะ รักษาโรคริดสีดวง ใช้ขับพยาธิและใช้รักษาคนที่มีใบหน้าตกกระหรือเป็นฝ้าได้ด้วยนะคะสอง ส่วนใบหรือลำต้นเทียม สามารถนำมาตำใช้ทาภายนอก ใช้ทาหน้ารักษาสิว ใช้ทาหน้าลดรอยเหี่ยวย่น ช่วยให้หน้าเต่งตึง อีกทั้งช่วยรักษาอาการผดผื่นคันตามผิวหนัง ใช้รักษาแผลติดเชื้อ แผลเป็นหนอง ทำให้แผลแห้งและหายเร็ว สูตรวิธีการใช้ตามภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ คือสูตรที่หนึ่ง ใช้ขับโลหิตเสีย โลหิตเป็นพิษหลังคลอด โดยให้เอาใบของว่านงาช้างเขียวมาล้างให้สะอาด จากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ โขลกให้ละเอียด จากนั้นนำมาต้มสักหนึ่งกำมือ ใส่น้ำพอท่วมขึ้นมาพอสมควร ต้มประมาณ สิบห้า นาที แล้วยกลงมาทิ้งไว้ให้เย็นโดยดื่มครั้งละ หนึ่งถ้วยตะไลเช้าและเย็นก่อนอาหารทุกวัน สูตรที่สอง สูตรบำรุงเลือด บำรุงโลหิต โดยใช้ใบว่านงาช้างเขียวประมาณ หนึ่งกำมือ ดองกับเหล้าขาว หรือเหล้าโรง หนึ่งขวด ให้ดองไว้ประมาณ หนึ่งเดือน จากนั้นให้ดื่มเพียงครั้งละครึ่งถ้วยตะไลเวลาเย็นวันละหนึ่งครั้ง หรือจะดื่มเช้าและเย็นก็ได้ ก่อนรับประทานอาหาร หากว่าไม่ชอบดื่มเป็นเหล้าก็ให้เอามาต้มเป็นยาก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้ดื่มก่อนอาหารเช้าและเย็นวันละสองครั้ง ครั้งละหนึ่งถ้วยตะไล จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและสดใสขึ้น สูตรที่สาม รักษาอาการใบหน้าที่เป็นฝ้าและหน้าเป็นกระ โดยให้เอาใบของว่านงาช้างมาล้างให้สะอาด แล้วเอามาตัดเป็นท่อนสั้นๆ โขลกหรือทุบให้แตกออกมามากๆ จากนั้นให้เอาไปต้มกับน้ำสะอาด เอาน้ำยาที่ได้มาดื่มครั้งละหนึ่งถ้วยตะไล เช้าเย็นอย่างละครั้ง สูตรที่สี่ รักษารากผม ให้คั้นน้ำจากว่านงาช้างมาชโลมเส้นผม จะช่วยรักษารากผมให้สมบูรณ์แข็งแรง เส้นผมดกดำเป็นเงางาม และช่วยรักษาอาการผมร่วง สูตรที่ห้า แก้อาการปวดในหู ให้เอามาเผา แล้วคั้นเอาน้ำออกมา เอาไปหยอดรูหู จะช่วยบรรเทาอาการปวดในหู หูอักเสบ สูตรที่หกแก้ริดสีดวงทวารและเป็นยาถ่ายพยาธิ ให้ใช้รากสด ห้าถึงสิบ กรัม มาล้างให้สะอาด โขลกให้ละเอียด อาจจะผสมเหล้าลงเล็กน้อยก็ได้คั้นเอาแต่น้ำจิบ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมทุกท่าน เรียกได้ว่าว่านงาช้างถือเป็นว่านมงคลที่มีคุณสมบัติครบทุกประการเลยนะคะ เห็นแบบนี้ต้องรีบหามาปลูกไว้ที่บ้านด่วนเลยค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใด อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แชร์ให้แอดมินและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ